สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับผมวันนี้วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เราจะมาดูการอัพระบบนะครับ ก็คือเพิ่มพลังงานมา นี่ครับ นี่ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว แค วี นะครับ สี่ลูก ลูกละ หนึ่งร้อย แอมป์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ข้างล่างมีอยู่แล้ว แปด ลูกนะครับ เดี๋ยวจะมาเสริมทับเป็นทั้งหมด สิบสอง โมดูลนะครับ สิบสอง ลูกก็จะได้ไฟอยู่ที่ สามสิบ กิโลวัตต์นะครับ ก็คือ สามสิบ สามสิบ หน่วย ถ้าตีเป็นค่าไฟนะครับ สามสิบ หน่วย เพราะว่าบ้านผมใช้ไฟหลายบ้านนะครับผม แล้วก็มาดูนะครับ จากที่ผมใช้งานมาอันนี้นะครับ ไม่มี บี เอส ครับ ไม่ใส่ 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 ไม่ใส่นะครับผม อันนี้เอาจากประสบการณ์จริงนะครับ อ้างอิงตามทฤษฎีไม่ได้นะครับ การเรียนไม่เหมือนการปฏิบัติ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผม เพราะว่าผมใช้มา สองปีละ ไม่เคยใส่ บี เอส นะครับ มาดูสภาพ การใช้งานจริงนะครับผม อันนี้มาถ่ายให้ดูเลยนะครับ ว่ามี บี เอ็ม เอส ไหม มีแต่ Active Balance นะครับ ดูฝุ่นเครอะหมดอะ ผมไม่ได้ทำความสะอาดเพราะมันอยู่ห้องข้างล่าง เพราะว่าแยกห้องออกมานะครับ แล้วต่อสายไฟไป มาดูแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับ ที่หน้าจอ ห้าสิบหกจุดสี่ โวลต์ ก็คือรันแอร์ตอนเช้าแน่นอนอยู่แล้วครับ อันนี้ผมใช้ไฟสามบ้าน ช่วงเย็นละ อันนี้เย็นแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาพัดลมมาเป่า <laughs> เอาพัดลมมาเป่าออกไปรูนู้นเลย อนาคตนี่น่าจะหาท่อแอร์มาเดินนะครับ เป่าเข้าไปให้มันเย็นจ้าเรียบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมต้องไปทำสายก่อนนะครับ อันนี้สายอนุกรมมาละ อันนี้สายเบอร์ สามสิบห้า square มิลนะครับ เข้าหางปลา ร้อยแอมป์ เป็นสายอนุกรม อันนี้ผมทำเอง แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการขนานแบตลงมานะครับ ขนานขนานขนานกันมันลงมา แล้วเดี๋ยวสาย อ่า ที่จำเข้าอินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวก็จะย้ายนะครับผม จะย้ายขึ้นไปด้านบน อ่ะ เดี๋ยวผมไปทำสายดำเนินการ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ มีคนบอกว่าอยากเห็นโต๊ะวางแบตผมนะครับ วันนี้ ไม้สักนะครับผม ไม้สักแท้ อันนี้สั่งมาจากแพร่นะครับผม จังหวัดแพร่ ก็ซื้อมาอยู่ประมาณพันสามพันสี่นะครับผม อันนี้ตัวนี้ ก็สวยงามครับ รับน้ำหนักได้ บอกชั้นหนึ่งรับหนักได้ประมาณ เจ็ดสิบกว่ากิโลนะครับผม เจ็ดสิบถึงแปดสิบโล แบตสองลูก มันก็จะน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบโลนะครับ เพราะว่าหนึ่งโมดูลมันหนักอยู่ที่ สิบสาม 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 กิโล ผมตีให้เลยก็สี่ลูก น้ำหนัก หกสิบโลเต็มที่ ก็วางเฉยๆครับ มันไม่ได้วิ่งไปไหน หวังว่าจิ้งจกคงไม่มาขย่มแล้วล่วงนะครับผม <laughs> จิ้งจก จิ้งจกที่บ้านผมกินจุตัวใหญ่อ้วนตับ อ่ะ นี่นะครับผม สายนี้เป็นเบอร์ สามสิบห้า เป็นสายซิลิโคนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขนานขึ้นด้านบน ไม่สวยแต่ว่าใช้งานได้นะครับผม ก็เป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มเพิ่มพลังงานแล้วเป็นแบบไหนเดี๋ยว ผมมาถ่ายคลิปให้ชมนะครับผม ไปเริ่มดำเนินการตอนนี้เย็นแล้วเดี๋ยวยุงมันจะมาหาผมละเดี๋ยวมันจะหามผมขึ้นบ้านหรือมันจะหามผมลงบ้านก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูความสวยก่อน ใหม่นะครับของใหม่ใหม่กิ๊กกิ๊ก อ่ะโอเคนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาจับแรงดันก่อนว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับใกล้เคียงกันหรือเปล่า ถ้าแรงดันไม่เท่ากันนะครับก็คือถ้าต่างกันเป็นโวลต์เนี่ยเวลาต่อกันมันมีปัญหาในการที่จะ spark ด้วยแล้วก็ Active Balance ทำงานหนัก วันนี้จะมาปั้นเด็กสายแทงนะครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยว เริ่มการมิเตอร์ก่อนไปปรับไปที่ V อ่า V อ่าปรับ V ปุ๊บมันจะขึ้น เอ ซี เห็นไหม
ครับ
แล้วกดปุ่มเหลืองให้มันขึ้น ดี ซี อ่ะตอนนี้ก็เอาขั้วไปจิ้มก็คืออันนี้บวกใช่ไหม นั่นลบอ่ะ จิ้ม ไปจิ้มชุดนี้ว่าเหลืออยู่ที่เท่าไหร่แบต
จิ้มลงไปเนี่ย
จิ้มเลย เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องจิ้มข้างไม่จิ้มข้างบน รอจิ้มข้างล่างเลยมันไม่ไม่ขึ้นดิเอ๊ นี่ห้าสิบสี่จุดสาม อ่ะไปจุดล่างบ้าง
ตัวไหน
จุดล่างอันนั้นแหละเหมือนกันเลยบวกลบ เออจิ้ม ห้าสิบห้าจุดหนึ่งซึ่งโวลต์ต่างกันประมาณถ้าเรียกเป็นมิลก็ประมาณห้ามิล อันนี้ได้ อ่ามันก็ใกล้เคียงกัน ห้าสิบห้ากับอะไรนะ ห้าสิบสี่จุดสาม
ครับ
อ่าต่างกันประมาณ เรียกว่าอะไร ห้ามิล อ่าอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าโวลต์ต่างกันเป็นโวลต์เลยก็คือเป็นเรียกว่าตลับเมตรก็เรียกว่าเป็นเซนนะแบบบ้าๆบวมๆนะเพราะว่าทฤษฎีมันไม่มีแมงมั่ว <laughs> อันนี้เราจะมาต่อนะครับเดี๋ยววันนี้มันจะมาปั้นเด็กด้วย อ่ะเดี๋ยวเริ่มทำการปิดระบบก่อน อ่ะเดี๋ยวปิดก่อน ก่อนที่จะต่อนะครับก็คือทุกอย่างต้องปิดหมดอันนี้มาต่อกลางคืนเบรกเกอร์แผงไฟมันไม่มีอยู่แล้ว เราก็เอาปิดเครื่องก่อนเลย ตอนนี้แรงดันอยู่ที่โชว์ว่า ห้าสิบสี่จุดเจ็ด นะครับผม เมื่อกี้ห้า ห้าสิบสี่จุดสาม เนาะ
ครับ
มิเตอร์มันอาจจะใกล้เคียงกันแต่ว่าอาจจะไม่ตรงแบบเด๊ะๆเป๊ะๆอ่ะเริ่มทำการปิดเครื่องนะครับผมปิดเลย จะรู้ว่าอืม นั่นเรียบร้อย สักพักเครื่องดับแล้วนะครับ เครื่องดับแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการเอาเบรกเกอร์จาก MPPT ลงนะครับผม เนี่ยนะ เพราะว่ามันก็จะมีไฟแป๊บๆถ้าถ้าเราไม่เอาลง ใส่เบรกเกอร์ก็ดีเงี้ยเวลาซ่อมแซมระบบนะครับก็ทำให้เราปลอดภัย แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอาลงก่อน อ่าเรียบร้อยนะครับ ดับระบบหมดนะครับผม ตอนนี้ก็ใครไฟใช้เอ้ยใช้ไฟอยู่ก็ไม่ได้ใช้อะเพราะผมปิดไปละ ลงให้หมด จะได้ไม่ต้องมีการ spark ทุกอย่างต้องเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะ ต่อแบตนะครับผม แต่ไม่ถ่ายตอนต่อเนาะ ถ้าถ่ายตอนต่อพรุ่งนี้เช้าเสร็จปะ <laughs> อ่ะโอเค ไปดำเนินการเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูต่อนะครับ